สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับหยิบคำถามจากวิดีโอนะครับเอามาทำตอบคำถามว่ามะม่วงลูกเล็กมี การดูแลอะไรบ้างที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก็เหมือนเดิมนะครับที่พี่ท่านหนึ่งเขาแนะนำไว้ว่าให้ทำเรื่องของพัฒนาการของมะม่วงในแต่ละวัยเนี่ยให้ให้เยอะๆหน่อยนะครับเขาจะได้เอาไปทำได้ถูกต้องนะครับวันนี้ก็มาดูในเรื่องของว่าพอมะม่วงเนี่ยมันมันเริ่มติดติดลูกนะครับเริ่มติดลูกนะครับใหญ่ก็ผมไม่รู้ว่าจะเทียบกับอะไรดีก็คือว่ามันใหญ่กว่าหัวไม้ขีดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใหญ่กว่าหัวไม้ขีดเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มติดนะครับแล้วการดูแลจากนี้ไปเนี่ยจะต้องดูแลอะไรบ้างนะครับหลังจากพอมะม่วงเนี่ยมันเริ่มสลัดเขาเรียกว่าเกสรเกสรออกแล้วนะครับแล้วก็ติด ติดเป็นเป็นเป็นลูกมะม่วงไปแล้วนะครับเกสรพวกนี้จะร่วงนะครับตอนนี้คือไม่ต้องกลัวแล้วว่าในเรื่องของการที่ว่าเราจะฉีดน้ำขึ้นไปเนี่ยจะมีผลต่อต่อเกสรนะครับเพราะว่า ตรงนี้เองเนี่ยพอเราให้น้ำไปแต่ไม่ควรให้น้ำที่มันเป็น แรงอะครับแรงฉีดจนแบบลูกกระจัดกระจายจนกระเด็นออกไปหมดนะครับ คือให้ได้ที่แบบใครเป็นฝักบัวนะครับใส่สายยางเป็นฝอยล้างมันได้ล้างตรงนี้หมายถึงคือมันมีกุศโลบายที่คนเขาบอกว่าพอลูกมะม่วงเนี่ยมันออกลูกแล้วแล้วทำไมต้องไปฉีดน้ำล้างคือ ล้างทำให้เขาเรียกว่า เพี้ยไฟครับหลังจากนี้เองเนี่ยเพี้ยไฟจะมาลง ตอนดอกบานเพี้ยจักจั่นใช่ไหมครับหลังจากพอดอกบานติดลูกเพี้ยไฟมาลงมันจะทำให้ถ้าเกิดใครเคยทานมะม่วงตอนที่มะม่วงแก่ๆแล้วผิวมันละลาย คือตอนมะม่วงที่ลูกมันเด็กๆเนี่ยเพี้ยไฟมันมาลงเขาเรียกว่าเพี้ยไฟมันมาเลียแต่จริงๆคือมันมากินกัดกัดกินน้ำเลี้ยงอ่ะที่ผิวมะม่วงครับมันจะทำให้พอโตแล้วผิวจะลายแล้วมันไม่สวย แต่ถ้าเรามีการป้องกันที่ดีแบบนี้ลูกเล็กๆเนี่ยพอพอเริ่มเรารู้แล้วว่าดอกเนี่ยมันแห้งเริ่มเริ่มแห้งทั้งต้นเนี่ยก็ให้มาดูแลก็คือ สำหรับคนที่ต้นเล็กๆนะครับไม่ไม่ไม่สูงมากนะครับ อย่างตัวนี้เนาะอย่างตัวนี้ อ่าไม่สูงมากประมาณเนี้ยนะครับประมาณสองเมตรอย่างเงี้ยครับฉีดน้ำได้ฉีดน้ำได้ให้เป็นน้ำฝักบัวแต่ถ้าเกิดอ่าต้นใหญ่ทรงพุ่มประมาณ สองถึงสาม เมตรไปแล้วเนี่ยคือการกำจัดการดูแลคือจะต้อง ให้สารที่เป็นสารป้องกันเพลี้ยไฟสามารถใช้สารที่ป้องกันเพลี้ยจักจั่นได้ครับคือ อิมิดาคลอพิดได้นะครับอะมิดาคลอพิดได้อะซีทามิพิดก็ได้เหมือนกันครับสามารถพ่นให้ได้ช่วงเช้าเพี้ยไฟคือที่ผมพูดไปมันยังไม่จบไอ้เรื่องของกุศโลบาย มันไม่ชอบความชื้นครับที่เขาบอกว่าฉีดน้ำเข้าไปในต้นเนี่ยให้มันชุ่มชื้นจริงๆมันไม่ได้เป็นการไปล้างลูกมะม่วงหรอกแต่ว่ามันไปเป็นสร้างความชุ่มชื้นทำให้เกิดความชื้นในในต้นมะม่วงพอเกิด ต้นมะม่วงมะม่วงเราเนี่ยเกิดความชื้นครับเพี้ยไฟมันก็จะไม่อยู่แล้วอีกอย่างเวลาเราพ่นน้ำไปโดนตัวมันมันก็ไม่ชอบน้ำมันก็จะไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าถ้าเอาแบบ ให้ตายคาที่เลยคือสารตามที่ผมบอกมันจะไม่มาอีกเลยเพราะว่ามันตายตั้งแต่เราฉีดแล้วแล้วมะม่วงเราเนี่ยจะไม่เกิดลายนะครับลูกจะไม่ลายนะครับแล้วก็ลูกจะไม่ร่วงอ่าโอเคแมลงศัตรูพืชเสร็จไปแล้วคราวนี้ หลังจากที่พอติดลูกไปแล้วนะครับจะตามมาในเรื่องเอ่อเรื่องของ ลูกหล่นลูกร่วงลูกหล่นลูกร่วงคือ มีสองสาเหตุก็คือการบำรุงอาหารไม่เพียงพอ การบำรุงอาหารไม่เพียงพอก็คือเหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดเราให้มาตั้งแต่ตอนแรกว่า เราให้ปุ๋ยที่ผมที่ผมบอกผมจะเน้นใช้อยู่ตัวเดียวก็คือแปดยี่สี่ยี่สี่ตอนที่เราให้เราลดน้ำเนาะ มันให้ขึ้นไปนะครับแล้วมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการติดติดลูกนะครับแล้วก็บำรุงลูกด้วยนะครับแต่พอบำรุงแล้วเนี่ยมันจะมีอีกธาตุอาหารอีกตัวหนึ่งที่มันต้องการก็คือแคลเซียมครับแคลเซียมตรงนี้เองเนี่ย ถ้าไม่ให้นะครับพอลูกโตไปปุ๊บมันจะแตก บางคนบอกเอ้ยเป็นกับมะม่วงฟ้าลั่นแล้วมันแตกไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นอย่างนี้คือหลาย มะม่วงเนี่ยพอลูกแตกเนี่ยบางคนก็ตกใจว่าโอ้มันแตกธรรมชาติไม่ใช่ครับมันขาด ธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียมแต่ส่วนใหญ่แคลเซียมเนี่ยเขาจะผสมมากับโบรอนเวลาเราซื้อมา เราก็จะให้ควบคู่กันเพราะว่าโบรอนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของล้างไข่ติดดอกออกผลรสชาติ ช่วยบำรุงให้ผลเนี่ยสมบูรณ์ พอเราให้สองธาตุอาหารตรงนี้ไปลูกจะดกมากเหมือนที่ผมผมพามาดูตรงนี้คือว่าไอ้ไอ้ต้นเนี้ยปกติ มันจะไม่ค่อยดกหรอก พอเรามากลับมาคือจะสังเกตว่ามันเป็นต้นเก่าที่ผมบูทแล้วก็ตัดแต่งอันนี้ก็จะแบบโดนพวกหนอนอะไรที่มันลงโคนนะครับต้นแตกนะครับบำรุงกลับฟื้นมันคืนมานะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยก็จะเห็นว่าเนี่ยติดเต็มเลย บางคนบอกเฮ้ยมะม่วงแก้วเนี่ยไม่ต้องไปดูแลมันหรอกมะม่วงป่าเป็นมะม่วงที่มันปลูกทั่วไปยังไงก็ดกอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันเป็นแก้วที่พัฒนาสายพันธุ์มาแล้วก็คือเป็นแก้วทวายด้วยแล้วก็อ่ามันไม่ได้มันถ้าเกิดมันขาดอาหารนะครับต้นไม้ต่อให้ ต่อให้เด็ดแค่ไหนพันธุ์ดีแค่ไหนถ้ามันธาตุอาหารไม่ครบมันก็ไม่ติดลูกออกออกลูกให้เราได้กินแน่นอนครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือสรุปท้ายวิดีโอคือหนึ่งเลยแมลงศัตรูพืชเพี้ยครับเพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟมาแน่นอน มาลงลูกแน่นอนนะครับสองคือ เรื่องของอาการที่ขาดปุ๋ยครับ แล้วก็ขาดธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียมนะครับควรจะให้ไปนะครับแล้วก็น้ำช่วงที่หลังจากที่พอติดผลแล้วเนี่ยก็ควรจะให้นะครับสัปดาห์ละครั้งก็ได้แต่ถ้าพื้นดินที่เป็นไม่ใช่เป็นพื้นพื้นเขาเรียกว่าดินดำเหมือนสวนผมเนี่ย อาจจะเป็นดินทรายนะครับก็อาจจะให้เป็นวันเว้นวันก็ได้ อย่าให้จนมันชุ่มจนเกินไปเพราะว่าถ้าให้ชุ่มมันเกินไปเดี๋ยวมันก็คิดว่าฝนตกมันก็จะสลัดลูกทิ้งก็คือให้ให้แค่พอประมาณนะครับคือไม่ให้ชุ่มจนแบบแฉะจนแบบเหมือนคนปลูกมะม่วงใหม่อะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องให้ขนาดนั้นครับผมทำวิดีโอไว้แล้วก็ลองไปดูได้นะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วสำหรับพี่ที่มาถามไว้สำหรับว่ามะม่วงออกลูกเล็กๆเนี่ยจะต้องมีการดูแลแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ